สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆค่ะพี่น้องมื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้มีอยู่สามอย่างเนาะค่ะพี่น้อง อย่างแรกที่เฮ็ดให้เห็นนี่ค่ะพี่น้องก็คือแกงจืดมะระยัดไส้เนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวหนูเร่งไฟอีกหน่อยนึง นี่ค่ะ แกงจืดมะระยัดไส้นี่หนูบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าหนูเคยเฮ็ดหลายคลิปแล้วค่ะ หนูก็คิดว่ามันยุ่งยากเนี่ยค่ะพี่น้อง หนูก็เลยย้านเสียเวลาเนาะค่ะ ก็ใส่ หนูสิใส่วุ้นเส้นนำเนาะค่ะพี่น้อง เพราะหนูสิบ่ใส่หมูล้วนค่ะ เพราะว่าถ้ามีวุ้นเส้นนำน่ะ มันสิเฮ็ดให้จากหมูที่เป็น ถ้าหมูล้วนมันสิกระด้างค่ะ มีวุ้นเส้นนำมันสิแซ่บไปอีกแบบนึงเนาะค่ะพี่น้อง ก็สิมีเห็ดหอมแล้วก็หมูปั้นก้อนที่มันเหลือจากการยัดไส้นะคะพี่น้อง เฮาก็ใส่ลงไป บางคนแถวชลบุรีแถวระยองสิเอิ้นว่าแกงจืดเจ้าเงาะนะคะ ที่เฮาปั้นแต่หมูกับวุ้นเส้นใส่ลงไปค่ะ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งก็คือไก่ผัดขิงค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ขิงหนูซอยเองเนี่ยค่ะ หยาบๆนะคะ เพราะหนูต้องการให้ขิงเส้นใหญ่ค่ะ ก็จะมีเห็ดหูหนู หอมใหญ่ และอกไก่กับสะโพกไก่ปนกันค่ะ แล้วก็ต้นหอมนะคะพี่น้อง และอีกเมนูหนึ่งก็คือปลาจาระเม็ดทอดราดน้ำปลา อันนี้คือสิบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันง่าย คั่วปลาแล้วก็มาทอดแล้วก็ราดน้ำปลาแค่นั้นค่ะ ง่ายๆบ้านๆนะคะพี่น้อง เอาละจ้ะ เดี๋ยวหนูสิเคี่ยวมะระไปเรื่อยๆ เดี๋ยวสิพามาเฮ็ดไก่ผัดขิงกันต่อเลยจ้า ละจ้าพี่น้อง <coughs> หนูสิพามาผัด <laughs> ไก่ผัดขิงต่อค่ะพี่น้อง โอ้ย อากาศเปลี่ยนๆ พี่น้อง เสียงหนูก็ไปเบิดละ จะสิเป็นจังใดล่ะคะพี่น้องเอ้ย เอาละค่ะ ก็ตั้งกระทะใส่น้ำมัน คือจริงไก่ผัดขิงหนูก็เคยเฮ็ดแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เฮ็ดดูอยู่ค่ะ แต่ว่าก็อยากเฮ็ดให้เบิ่งอีกค่ะพี่น้อง ว่าสไตล์หนูเป็นจังใดเนาะค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงเนาะค่ะ ตะหลิวค่ะ ใส่กระเทียมลงไปเลย กระเทียมนี่สังเกตเบิ่งเด้อค่ะ หนูสิบ่สับนะคะพี่น้อง หนูสิบุบเอาค่ะ บุบเอาพอให้มันแตกๆค่ะพี่น้อง เพราะว่าหนูมีความรู้สึกว่าสับกระเทียมแล้วมันเฮ็ดกับข้าวบ่แซ่บ มันเป็นแหลกๆ จึงได้บอกบ่ถืกค่ะพี่น้อง ส่วนปลาหนูก็ทอดแล้วเรียบร้อย ราดน้ำปลาแล้วเนาะค่ะ เพราะว่าก็บ่ได้มีหยัง ก็แค่ทอดแล้วก็ราดน้ำปลาแทนที่เฮาสิคลุกเกลือเนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็ใส่น้ำปลาแทนค่ะ ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยเห็ดหูหนูกับหอมใหญ่ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ผัดไปเรื่อยๆ จนกว่าหอมใหญ่กับเห็ดหูหนูสิสุกค่ะ มันแจ้งไปบ่คะพี่น้อง มันเหลี่ยมไปบ่คะ มาเปิดไฟสองดวง ค่ะ หอมใหญ่นี่แล้วแต่เฮานะคะพี่น้องมักแบบใดแบบกรุบๆหรือว่าแบบที่จะเอาสุกเลยก็ได้นะคะหนูขอขยับขาตั้งกล่องไว้หน่อยนึงเติมน้ำลงไปหน่อยนึงค่ะ เอาละค่ะ ปกติหนูจะใส่เต้าเจี้ยวนะคะพี่น้องแต่เต้าเจี้ยวหนูเบิดก็เลยบ่ได้ใส่ค่ะพี่น้อง เอาละค่ะหนูจะให้หอมใหญ่สุกประมาณนี้ค่ะหนูก็จะใส่ ซีอิ๊วขาว นิดนึงค่ะ ผงปรุงรส ใส่ลงไปหน่อยนึงแล้วแต่เฮามักนะคะพี่น้องเพราะว่าเวลาหนูเฮ็ดกับข้าวไทยหนูจะบ่ใส่ชูรสด้วยค่ะพี่น้องสังเกตเบิ่ง น้ำมันหอยนิดนึงหนูจะใส่ผงปรุงรสแทนเพราะว่าผงปรุงรสมันมีความเค็มความนัวความแซ่บแล้วนะคะเดี๋ยวหนูลองไปปิดไฟมันค่ะพี่น้องมันเสลี่ยมบ่อ่ะประมาณนี้ค่ะหนูปิดไฟแล้วค่ะพี่น้องเมื่อกี้มันรู้สึกเหลี่ยมๆไป แล้วก็ตามด้วยขิง ค่ะแล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วดำนิดหน่อย เพื่อสีค่ะ ตามด้วยน้ำตาลนิดนึงค่ะ น้ำตาลทราย นี่ละค่ะไก่ผัดขิงหนูค่ะพี่น้องเติมน้ำอีกหน่อยนึงค่ะ เพราะว่าดูต้องการให้มีน้ำคลุกคลิกนะคะพี่น้องหนูก็เลยเติมน้ำไปอีกหน่อยนึง เอาละค่ะเดี๋ยวหนูชิมรสเบิ่งค่ะ บางคนนะคะพี่น้องเพิ่นเฮ็ดกับข้าวจนชินแล้วเพิ่นเอามือแตะๆกับหูรสเลยค่ะพี่น้อง หนูเอาซีอิ๊วใส่อีกหน่อยนึงค่ะ แต่สำหรับหนูนี่ต้อง เอาช้อนซดค่ะพี่น้องเพิ่นสิฮู้รส ซดใหม่ก็บ่ฮู้รสต้องซดหลายๆค่ะ ก็สมัยก่อนซิมเอาเขามาซิมน้ำเลยค่ะพี่น้องเพิ่นสิฮู้รส <laughs> ใส่ต้นหอมลงไปค่ะปิดท้าย ต้นหอมมีเยอะใส่เยอะๆค่ะ เอาละค่ะแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะไก่ผัดขิงสไตล์หนูค่ะพี่น้องไปค่ะไปแต่งข้าวกินกันเลยจ้า แล้วล่ะจ้าพี่น้อง เมนูมื้อนี้ค่ะ นี่ค่ะ ที่หนูเฮ็ดให้เบิ่งก็สิมีนี่เนาะค่ะพี่น้อง ไก่ผัดขิงค่ะพี่น้อง ง่ายๆ บ้านๆ สไตล์หนูคือเก่าค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ขิงหนูก็ซอยเองเนาะค่ะพี่น้อง ผัดใส่หอมใหญ่ ใส่เห็ดหูหนูค่ะพี่น้อง ก็ใส่น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรสค่ะ แซ่บๆ พี่น้อง กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ เนาะค่ะ และอันนี้ก็คือเมนูปลาเนาะค่ะพี่น้อง ปลาจาระเม็ดตัวหนึ่งค่ะ ทอดราดน้ำปลากรอบๆ ค่ะ กรอบๆ เลยค่ะพี่น้อง ขออนุญาตเอามือสีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าอยากให้ฮู้ว่ามันกรอบอีหลีค่ะ แล้วก็อันนี้ก็คือแกงจืดมะระยัดไส้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ บ่มีผักชีใส่เนาะค่ะ มะระใส่วุ้นเส้น หมูใส่วุ้นเส้นค่ะพี่น้อง แล้วก็ยัดกับมะระนี่ค่ะ แบบจังซี่เลยค่ะพี่น้อง แซ่บๆ สดฮ้อนๆ กับเห็ดหอม หอมหวนๆ ค่ะ ถ้ามีผักชีใส่นี่แฮ่งสิแซ่บคักค่ะพี่น้อง บ่มีเนาะค่ะ กับข้าวสวยฮ้อนๆ คือเก่าค่ะพี่น้อง นี่นะคะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารไทยนะคะพี่น้อง ง่ายๆ บ้านๆ ค่ะ หาได้ในบ้านเฮา บ่ต้องไปอาหารที่เลิศหรูเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อาหารส่ำนี้ก็แซ่บแล้วค่ะ สำหรับพวกเฮานะคะพี่น้อง นี่ค่ะ ไก่ผัดขิง แกงจืดมะระ ปลาจาระเม็ดทอด สิบ่มีเผ็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เป็นอาหารไทยนี่ สังเกตเบิ่งว่าหนูสิบ่ค่อยเฮ็ดเผ็ด เพราะว่าแม่ลาวกินเผ็ดบ่ได้ค่ะพี่น้อง ก็เลยสิได้เป็นอาหารจืดๆ จังซี่เนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจที่มีให้กันเสมอนะคะพี่น้อง เข้ามาเว้านัวหัวม่วน เข้ามากินข้าวร่วมพานำกันค่ะพี่น้อง บ้านหลังนี้แต่งข้าวแต่งน้ำสู่กินค่ะ บ่มีหยังดอกค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ มาจ้า ทีนี้มากินข้าวนำกันแซ่บๆ ค่ะ